เสือใต้ฟัดตราหมี เชลซีบี้เซบียา ปารีสอัดแมนยู และลิเวอร์พูลบูอาแจ็ค ยิงแสกหน้า Official วันนี้ขอนำเสนอ โปรแกรมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรก กลับมาระเบิดความมันกันอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งแล้วครับ กับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2020-2021 โดยในรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกมี super big match ยักษ์ชนยักษ์กันให้ชมแล้วครับ ส่วนใครเจอใครไปติดตามกันเลยครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรก 2020-2021 คู่แรกเป็นการพบกันระหว่างเจ้าหมาลายยูเวนตุสแชมป์กันโชซิลาอิตาลี ยกพลบุกไปเยือนทีมดังจากยูเครนอย่างดินาโมเคียฟ และอีกคู่เซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กจากรัสเซีย เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างคลับบรูซจากเบลเยียม แข่งขันกันในเวลา 23:55 นาทีในค่ำคืนวันที่ 20 ตุลาคม 2563 นี้ เรามาต่อกันที่คู่ดึกในค่ำคืนวันที่ 20 ตุลาคม 2563 กันต่อเลยครับ เริ่มกันที่ทีมจอมเซอร์ไพรส์อย่างเอแบร์ไลซิกจากบุนเดสลีกาเยอรมัน เปิดถิ่นต้อนรับการมาเยือนของน้องใหม่อิสตันบูลบาซักเซเฮีย อีกคู่ครับเป็นการเจอกันของทีมน้องใหม่ ทีมแรนจากลีกเอิงฝรั่งเศส รับการมาเยือนของคลาสโนดา ลาซิโอจากกันโชซิลาอิตาลีเปิดบ้านรับการมาเยือนของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และสิงโตน้ำเงินครามเชลซีจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เปิดบ้านพบกับเซบีย่าจากลาลิก้าสเปน และซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ในรอบแบ่งกลุ่มนัดแรก ปารีสแซงต์แชร์แมงรองแชมป์เมื่อปีที่แล้ว เปิดถิ่นรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่สุดท้ายบาร์เซโลนาเจ้าบุญทุ่มจากลาลิก้าสเปน เปิดถิ่นคัมป์นูรับการมาเยือนของเฟเรนวารอสแข่งขันกันในเวลา 2 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ครบ 8 คู่ 8 สนามในค่ำคืนวันที่ 20 ตุลาคม 2563 ติดตามความมันกันต่อกับค่ำคืนวันที่ 21 ตุลาคม 2563 เวลา 23นาฬิกา55 นาทีมีแข่งด้วยกัน 2 คู่ คู่แรก ราชันชุดขาว เรอัลมาดริดจากลาลิก้าสเปน เปิดถิ่นเบอร์นาเบว รับการมาเยือนของทีมแกร่งจากยูเครนอย่างชัคตาโดเนก อีกคู่ซัลซ์บวร์กจากออสเตรีย เปิดถิ่นรับการมาเยือนของโลโกโมทีฟมอสโก ต่อกันเลยครับกับคู่ดึกในค่ำคืนวันที่ 21 ตุลาคม 2563 อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจากฮอลแลนด์ เปิดถิ่นรอบู๊กับหงส์แดงลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในปีที่ผ่านมา อีกคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดียวกัน เปิดถิ่นเอติฮัดสเตเดียมรอขยี้ FC ปอร์โตจากโปรตุเกส มิดเทิลแลนด์ทีมน้องใหม่จากเดนมาร์กเปิดบ้านรอฉะทีมม้ามืดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างอตาลันตาจากกันโชซิเรียอิตาลี อีกคู่โอลิมเปียกอสจากกรีซรับการมาเยือนของโอลิมปิกมาร์เซยจากลีกเอิงฝรั่งเศส ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์อีกคู่ในรอบแบ่งกลุ่มนัดแรก แชมป์เก่าเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกทีมฆาตกรต่อเนื่อง เปิดถิ่นต้อนรับการมาเยือนของทีมตราหมี ทีมแกร่งจากลาลิก้าสเปนอย่างแอตเลติโกมาดริดและปิดท้ายกันที่งูใหญ่อินเตอร์มิลาน ทีมดังจากกันโชซิเรียต้อนรับการมาเยือนของมึนเช่นกลัดบักจากบุนเดสลีกาเยอรมัน ครบถ้วนทั้ง 8 กลุ่ม 16 คู่ 16 สนาม 32 ทีม กับโปรแกรมการแข่งขันศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2020-2021 รอบแบ่งกลุ่มนัดแรก ติดตามความมัน ความสะใจ ข้อมูล ข่าวสาร วิเคราะห์ เจาะลึกศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2020-2021 ได้ที่นี่ ยิงแสกหน้า Official ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ